ถือว่าเป็นไวรัลข้ามคืน ยิ่งขุดยิ่งเจอ ชาวเน็ตแห่แชร์ณเดชน์ คูกิมิยะสำหรับพระเอกคนดังติดดิน ที่สามารถบังเอิญเจอได้ทั่วไปตามท้องถนน โดยชาวทวิตเตอร์ต่างพากันแชร์ภาพที่เคยเจอณเดชน์ตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในรถไฟฟ้า ตามท้องถนน บนรถมอเตอร์ไซค์วิน ร้านเกม ในน้ำ ในป่า กลางทะเล จนถูกแซวว่าแทบทุกคนในประเทศต้องเคยเจอณเดชน์ทำเอาหลายคนยกให้เป็นซุปตาติดดิน นอกจากนั้นชาวเน็ตยังชื่นชมที่เจ้าตัวเป็นคนเข้าถึงง่าย ให้แฟนๆได้ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดแบบไม่ถือตัว แม้ว่าตัวเองจะเป็นดาราดังก็ตาม บางคนณเดชน์ยังเคยช่วยเลือกทุเรียนมาแล้ว ขนาดวิ่งอยู่บนถนน ข้างทางกลางป่า เจ้าตัวก็ยังบอกให้แฟนๆที่บังเอิญเจอจอดรถถ่ายรูปคู่ได้เลย นอกจากนี้ยังมีโพสต์ที่ชาวเน็ตเปิดเผยว่าอยู่ในซอยเดียวกับบ้านของณเดชน์เคยเจอเจ้าตัวนั่งรถมอเตอร์ไซค์ผ่าน รวมไปถึงวันนี้ก็เพิ่งเจอยาย่าเดินอยู่ละแวกนั้นด้วย ซึ่งทำเอาแฟนๆต่างบอกว่าโพสต์นี้เป็นการตอกย้ำความรักของทั้งคู่ณเดชน์ยาย่ายังหวานอยู่ สยบข่าวรักร้าววิวาห์ล่มเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านก้องห้วยไร่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์แซวความน่ารักของน้องณเดชน์พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า พอน้องณเดชน์ขึ้นรถไฟบอกติดดิน ถ้าเป็นกูบนรถไฟ บอกว่ากูตกอับแน่นอน ความหล่อเป็นดัชนีชี้วัดสรรพสิ่งบนโลกมนุษย์ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก บ้างก็แชร์โพสต์ดังกล่าวต่อๆกันออกไป กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ภายหลังจากชายชาวฮ่องกงรายหนึ่ง โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กถามชาวเน็ตหลังประหลาดใจเมื่อพบเม็ดเขียวๆประมาณ 14 เม็ดเกาะติดมากับเสื้อสีขาวที่เพิ่งตากแดดไว้ โดยแว็บแรกนึกว่าพวงองุ่น ด้านผู้รู้รีบมาคอมเมนต์เฉลย ตามรายงานเผยว่าชายชาวฮ่องกงรายนี้ ซึ่งอาศัยอยู่ย่านไทโป ตอนเหนือของฮ่องกง ได้โพสต์ภาพลงกลุ่มเฟซบุ๊กโดยระบุข้อความไว้ว่าช่วงเย็นหลังจากที่เขาเก็บเสื้อผ้าที่นำไปตากแดดเอาไว้ ก่อนจะต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามีเม็ดสีเขียวเล็กๆ 14 เม็ดเกาะอยู่ที่เสื้อสีขาวของเขา สงสัยว่ามันคืออะไร อย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่แซวพร้อมยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าแวบแรกนึกว่าเป็นองุ่นที่เรียงตัวสวยเป็นพวง แถมมันดูสดใสและชุ่มฉ่ำน่ากินมาก แต่พอซูมดูใกล้ๆ ถึงรู้ว่ามันไม่ใช่ ตอนแรกเหมือนจะได้คำตอบอย่างที่หวัง แต่มีชาวเน็ตท่านหนึ่ง มองแล้วรู้ทันทีว่านี่คือไข่ม้วนลิ้นจี่ พร้อมเตือนให้ชายรายนี้รีบกำจัดโดยเร็ว ก่อนที่มันจะฟักออกมาเป็นตัว เพราะแมลงชนิดนี้จะส่งกลิ่นเหม็นมาก ขณะที่ชาวเน็ตอีกราย ซึ่งมีประสบการณ์เคยเจอ คอมเมนต์ว่าเธอเคยเผลอสัมผัสกับม้วนลิ้นจี่หลังจากที่ฟักจนเป็นตัว โดยไม่ได้ตั้งใจ และมันก็ทำให้เกิดแผลที่ตัวเธอ พร้อมกับเตือนว่าหากคุณพบไข่ม้วนลิ้นจี่ควรสวมถุงมือค่อยๆแกะมันออกไป หากคุณสัมผัสกับของเหลวที่มีกลิ่นเหม็น โดยไม่ได้ตั้งใจ คุณควรล้างน้ำออกทันที ขอปิดตำนานพลังใบสำหรับพิธีกรหนุ่มบีมสลัญยูประชากฤษหรือบีมพลังใบที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าจากนี้ไปแยกทางสายเขียวขอเลิกกัญชาอย่างถาวรแล้วเพราะมีผลต่อการหลั่งสารเคมีในสมองจนมีภาวะซึมเศร้าโดยบีมได้โพสต์ข้อความว่าฉันจะกลับมาตอนนี้ฉันหลงทางแล้วนำฉันไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องฉันจะทำตามเท่านั้นผมเลิกกัญชาอย่างถาวรครับเพราะสารเคมีในสมองผมหลั่งเพี้ยนผมใช้กัญชาเพื่อความชิลชิลกับทุกปัญหาจนปัญหาพอกหางหมูผมใช้มันมากเกินไปบางทีผมสุขมากล้นล้นบางทีจมทุกข์ดาวมันมากเกินกว่าคนปกติอารมณ์สวิงบวกกับภาวะซึมเศร้าทำให้ระบบประมวลผลในสมองผมรวนไปหมดพูดวนไปวนมาน้ำลายไหลไม่รู้ตัวจำเรื่องที่พูดไม่ได้เลยจับใจความไม่ได้ผมเขียนไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อป้องกันคนซ้ำรอยแบบผมไม่มีความสุขในชีวิตเลยขอบคุณซ่าที่มาดึงผมขึ้นจากหลุมหลุมที่ไม่ได้ลึกมากแต่ผมลุกขึ้นเองไม่ไหวเห็นทางออกแต่มันทำไม่ได้ผมจะหายขาดและมีสติในการใช้ชีวิตตลอดเวลาครับจากคนเคยคมแต่วันนี้มันทู่ไปหมดฉันจะกลับมาภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไปเหล่าบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามขอให้บีมสรัญยูผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้
เอาครับไปกันต่อจากนี้ทางซ้ายบอลอยู่ที่หน้าฟ้าบีบกันแล้ว บอลอยู่ที่หน้าฟ้าบีบกันแล้วก็ไม่โดนเลยครับอาจารย์ไม่โดนเลยจริงๆครับจังหวะนี้ครับไม่โดนบอลเลยอาจารย์ใบเหลืองครับจังหวะนี้ครับโอ้โหอุ้มเลย ไม่ไหวยังช็อตอยู่ครับครับก็ให้น้องออกมาพักก่อนนะ
ในโลกออนไลน์ได้มีกระแสพูดถึงในวงกว้างหลังจากทางด้านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6โพสต์คลิปพร้อมการแข่งขันและจังหวะประทะพร้อมเขียนข้อความระบุไว้ว่าบอลไทยจะไปมวยโลกเตะเด็กขาหักอนาคตคัดตัวน้องหายวับเตะเด็กคนหนึ่งขาหัก2ท่อนแล้วไม่รับผิดชอบแบบนี้ต้องเรียกว่าอะไรดีน้องกำลังอนาคตไกลกำลังจะเดินตามความฝันของตนเองคุณทำลายอนาคตของเด็กคนหนึ่งทำเพื่ออะไรวะเงินรางวัลหรือความสะใจปร.น้องเป็นนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งเพื่อนของลูกชายฝากช่วยแชร์ให้เขามารับผิดชอบด้วยค่ะนี่หรือตัวลีกเตะแบบนี้เรียกอะไรดีน้องเขามีอนาคตที่ต้องไปเรียนไปคัดตัวเอาแค่สนุกจริงๆแล้วสมควรได้แดงกรรมการให้เหลืองขอให้หายไวๆนะครับเจ้าตัวบอกว่าผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจ มันใช่เหรอคะ ขอความคิดเห็นพี่ๆหน่อยค่ะ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะคะ ยังหักขนาดนี้ ถ้าตั้งใจจะหักขนาดไหน แย่มากค่ะ ต่อมาทางด้านเพจ 90 นาที โพสต์ข้อความระบุว่า ทีมงาน 90 นาที และฝ่ายจัดการแข่งขันบ่อระเบิด ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนาม ทางทีมงาน 90 นาที ขอแจ้งตรงนี้เลยนะครับ ว่าทางเราไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง และการไม่มีน้ำใจนักกีฬาในทุกรูปแบบทั้งในและนอกสนามนะครับ ขอให้น้องอาร์มจากทีมฟ้าบีบีกันหายเป็นปกติ และกลับมาทำตามความฝันของตนเองได้เร็ววันนะครับ ล่าสุดทางด้านสมภพคนที่เตะก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า เป็นอีกวันที่ผมรู้สึกว่าไม่อยากเล่นมันอีกเลยแฮชแท็กพักเดินสายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้น้องหายไวๆนะครับ จากใจครับผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ครับ กลายเป็นคลิปไวรัลที่มีผู้ติดตามรับชมเป็นจำนวนมากในอินโดนีเซีย โดยยายแต่งตัวโทรมๆแบกของเดินกลับจากสวน พอเห็นบ้านแล้วถึงกับตะลึง ที่แท้มหาเศรษฐีตัวจริง ไม่ได้มีแค่ในละคร โดยคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้บัญชี TikTok Mr. Conde 3 โดยชายเจ้าของคลิปไปเจอคุณยายแต่งตัวโทรมๆแบกใบไม้แห้ง แต่ใครจะไปคิดเบื้องหลังรูปลักษณ์ที่เรียบง่าย ที่จริงแล้วคุณยายเป็นเจ้าของบ้านหรู ตกแต่งด้วยรูปปั้นม้า และแกะสลักลวดลายทอง บนผนัง มีพื้นที่ประมาณ1ไร่ นอกจากนั้นยังมีรถยนต์หลายยี่ห้อ จอดอยู่ในโรงรถ ต่อมามีการเปิดเผยว่า คุณยายคือบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน แต่ก็เลือกที่จะใช้ชีวิตที่เรียบง่าย งานอดิเรกคือการออกไปทำสวน นอกจากนี้คุณยายยังเป็นคนที่อัธยาศัยและจิตใจดี มักบริจาคเงินและสิ่งของให้ชาวบ้านเป็นประจำ ในช่วงเทศกาลถือศีลอดใกล้เข้ามา จะมีชาวบ้านจำนวนมาก เดินทางมายังบ้านของคุณยาย เพื่อรับของบริจาค ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไปเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา โดยคลิปดังกล่าวมีผู้เข้าชมมากกว่า 6 ล้านครั้ง และมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย โดยมองว่าคุณยายคงเคยทำงานมาตลอดชีวิต ต่อให้ร่ำรวยก็ไม่อยากอยู่เฉยๆ เพราะชีวิตประจำวันเป็นแบบนั้นมาตลอด หลายคนก็บอกว่าที่ร่ำรวย เพราะคุณยายสู้ชีวิตแบบนี้นี่เอง